โอเค สวัสดียามกลางคืนนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นขบวน หกสามแปด หรือเปล่า นะครับเนาะ โอเค วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ ที่ดีสำหรับใครหลายๆคนนะครับ เพราะว่าประชาชนในประเทศไทยตอนนี้นะครับ ก็คือคนไทยเราเนี่ยเริ่มที่จะทยอยกลับภูมิลำเนากันแล้ว ก็คือ ออกจากกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะไปฉลองปีใหม่ที่บ้านเกิดตัวเองนะครับ อย่างผมนี่ไม่ต้องไปไหนอยู่แล้วเพราะว่าผมเกิดชุมแสง นะครับ แล้วผมโตที่นี่นะครับเนาะ โอเค เป็นเสียง QSY นะครับเนาะตอนนี้บนถนนเนี่ยหนาแน่นมากเลยนะครับเนาะ ส่วนเรื่องรถไฟเนี่ยก็ยังพอมีปรับปลายอยู่ยังไม่ถึงขั้นเยอะเท่าไหร่ นะครับเนาะ โอเค น่าจะเป็น QSY ห้าสองศูนย์เก้าที่ทำหกสามเจ็ดมานะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าเพราะว่าหัวจักรเดียวกันนะครับเวลาทำไปทำกลับก็หัวจักรเดียวกันอยู่แล้ว โอเคมาดูซิใช่ไหม อืมใช่ ด่วนดำใช่แต่หัวอ่าห้าสองศูนย์เก้าจริงๆ ห้าสองศูนย์เก้าจริงๆนะครับ